เพราะผมมองว่าพื้นฐานที่สุดของโลกทุนนิยมคือเงินจะมีค่าก็ต่อเมื่อเงินจะต้องหายาก เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไม่สามารถรวยได้ ถ้าทุกคนรวยพร้อมกันหมด เงินก็จะไม่มีค่า แล้วคนที่รวยกว่าเท่านั้นถึงจะเป็นคนที่รวยจริง
จริงเลย
เพราะฉะนั้นยังไงในพื้นฐานของโลกทุนนิยมคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะรวยได้
อืม
เพราะฉะนั้นจุดยืนของผมเวลาที่ผมจะตัดสินใจลงทุนในอะไรก็ตามโจทย์ของผมคือผมจะเป็นคนส่วนน้อย
อืม
ผมไม่สนใจว่าผมจะถูกหรือผมจะผิด ผมจะฉลาดหรือผมจะโง่ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆความยากมันก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เราจะเป็นคนส่วนน้อยได้จริงๆนะเรามักจะต้องผิด
อ่า
เพราะผมไม่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่เวลาที่เขาคิดเหมือนกันหมดเขาจะผิดกันหมดแล้วผมถูกอยู่คนเดียวมันเป็นไปไม่ได้ เพราะทุกคนก็ฉลาดหมด
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็ยอมผิดแต่ผมได้เป็นคนส่วนน้อย จริงๆก็มันก็แค่นั้นเอง ซึ่งมันยาก